ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีคนเลี้ยงช้างนะครับ วันนี้ก็พาพี่ใบทองนะครับ มาอยู่ป่านะครับผม ดูอาการนะครับผม เนื่องจากไม่สบายนะครับ เนื่องจากไม่กินอาหารเลยนะครับผม ไม่กินอาหาร กินแต่ดินนะครับผม ก็เป็นอาการก็น่าเป็นห่วงนะครับผม อาการน่าเป็นห่วงนะครับ ก็เลยมาเฝ้าดูอาการนะครับ อยู่ในป่านะครับผม ถ้าว่ายังไงนะครับ ก็จะโทรหาหมอนะครับ หมอก็ให้ดูอาการก่อนนะครับ คุณหมอว่าโทรปรึกษาคุณหมอแล้วนะครับผม ให้ดูอาการก่อนนะครับ วันนี้ก็เลยได้พามาอยู่ป่านะครับผม ได้ไปพามาอยู่ ให้เขาได้เดินกินรากมงรากไม้นะครับ แล้วก็ให้เขาได้เดินอิสระนะครับ มีอาหารหลายอย่างเลยนะครับ นี่ได้กินแล้วนะครับผม เพราะว่าเขาไม่กินอาหารเลยนะครับผม หญ้าที่ตัดมานะครับ เขาก็ไม่กินนะครับผม กินอยู่นะครับ ก็กินน้อยนะครับผม ก็เลยมาเฝ้าดูอาการนะครับ พี่ใบทอง วันนี้ก็เลยพามาอยู่ในป่านะครับ แล้วก็มีต้นไม้ร่มใหญ่นะครับ <coughs> ขอให้พี่ใบทองหายไวๆ นะครับ เป็นห่วงนะครับ พ่อควาญก็เป็นห่วงมากเลยนะครับ รู้สึกไม่ค่อยดีนะครับผม รู้สึกไม่สบายใจนะครับ ก็เป็นห่วงเขามากเลยนะครับ ก็นอนไม่หลับนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็หน้าฝนด้วยนะครับ เขาฝนทุกวันเลยนะครับ แล้วเขาถ่ายท้องก็จะมีอาการ อากาศเย็นนะครับผม อากาศเย็นแล้วก็ถ่ายท้องด้วยนะครับ แล้วก็จะทำให้เขาได้ ให้พี่ใบทองก็รู้สึกแบบขาแข็งหน่อยนะครับผม ขาแข็ง ก็เลยพามาเดินแล้วก็มาอยู่ในป่านะครับ นี่นะครับผม นี่มาไกลเลยนะครับผม วันนี้นะครับผม มาไกลเลยนะครับ เดินมาไกลเลยนะครับ แล้วก็เพื่อมาพาเขามาอยู่ป่า แล้วก็เฝ้าดูอาการของเขานะครับ อยู่ดีเนี่ย อยู่นี่นะ ขอให้หายไวๆ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง หายไวๆ อย่ากินดินเยอะ ก็กินแต่ดินนะครับผม มีแต่ลม ก็เป็นห่วงเขานะครับผม เพราะว่าเขาจะซึม นี่ก็ <coughs> พามาอยู่ข้างนอกนะครับ พา <coughs> มาอยู่ข้างนอกนะครับผม ในป่า เฝ้าดูอาการของเขาด้วยนะครับ เป็นห่วงนะครับ เป็นห่วงพี่ใบทองนะครับ เพราะว่าเป็นช้างที่ภูมิต้านทานไม่ค่อยแข็งแรงนะครับผม ช้างที่อยู่ด้วยกันทั้งหมดแปดเชือกนะครับ มีพี่ใบทองนะครับ เป็นช้างที่ไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนเพื่อนๆ เขานะครับ ร่างกายภูมิต้านทานของเขานะครับ ก็ดูแลเลี้ยงมาก็ตั้งแต่เล็กๆ นะครับผม เพื่อให้เขาได้โตว่าเขาจะหายนะครับผม แต่ว่าเขาก็ถึงตอนนี้เขาก็ยังไม่หายเลยนะครับผม นี่อาหารยาก็ไม่กินนะครับ ตัวเขาก็จะผอมลงนะครับ ผอมลง ดูจากข้างหลังนะครับผม หลังก็จะผอมลง ก็จะให้มากินรากไม้แล้วก็เครือนะครับผม ธรรมชาตินะครับผม พอบรรเทาข้างในนะครับผม เพราะว่าเราไม่รู้นะครับผม เพราะว่าเขาพูดไม่ได้นะครับผม ว่าเขาปวดเขาเจ็บไหมนะครับผม เป็นยังไงนะครับผม เราก็เพราะว่าเป็นข้างในนะครับ เราก็ได้แต่เฝ้าดูอาการ แล้วก็ดูแลเขานะครับ ดูแลเขาแล้วก็หาอาหารที่ หายานะครับ หายาหาอาหารที่เขากินนะครับผม ก็เป็นห่วงมากเลยนะครับ พี่ใบทอง เพราะว่าเป็นข้างในนะครับ วันนี้พามาอยู่ในป่านะครับผม ขอให้เจ้าพ่อเขาเขียวปกปักรักษาคุ้มครองพี่ใบทอง แล้วก็ช้างทุกเชือกให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะครับ สาธุครับ เจ้าพ่อเขาเขียวครับผม ลูกหลานก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับ ก็เป็นห่วงนะครับ สงสารนะครับ ก็ถ้าเจ็บแทนเขาได้ก็จะเสียสละเลยนะครับผม เพราะว่าเขาพูดไม่ได้นะครับผมว่าเขาเจ็บยังไงนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมก็ขอตัวนะครับผม ขอตัวไปอยู่กลับก่อนนะครับ แล้วก็ให้เขาได้อิสระนะครับ ให้เขาได้อิสระได้กินต้นมงต้นไม้นะครับ เต็มที่เลยนะครับผม เบน เบน เบนไหม ตัวเขาก็จะเย็นนะครับผม ตัวเขาเย็น ถ้าช้างไม่สบายตัวก็จะเย็นนะครับ ถ้าเป็นคนก็ตัวร้อนนะครับผม นี่ก็กินเปลือกไม้นะครับ กินเปลือกไม้ รากไม้ไปก่อนนะครับผม เพื่อบรรเทานะครับผม เมื่อวานก็ให้ยากินแล้วนะครับผม ให้ยา แล้วก็เฝ้าดูอาการนะครับ ที่ตามคุณหมอบอกนะครับ ก็โทรปรึกษาคุณหมอนะครับ ขอให้หายไวๆ นะครับ พี่ใบทองนะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนเด้อพี่ใบทองเอ้ย พ่อๆ แม่ๆ FC เป็นห่วงทุกๆ ท่านเลยเป็นห่วง ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมขอตัวกลับนะครับ ให้เขาได้ผ่อนคลายตัวเองนะครับ ตรงนี้ก็มีร่มไม้อย่างดีเลยนะครับผม ก็ฝนก็ขอให้หยุดตกนะครับ หยุดตกก่อนนะครับผม <laughs> ตกทุกวันเลยนะครับ เป็นเดือนแล้วนะครับ โอเคนะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะครับ สวัสดีครับ